ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดสิบเก้า ข้อบังคับของสมาคมอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ อนุมาตราหนึ่ง ชื่อสมาคม อนุมาตราสอง วัตถุประสงค์ของสมาคม อนุมาตราสาม ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ และที่ตั้งสำนักงานสาขาทั้งปวง อนุมาตราสี่ วิธีรับสมาชิก และการขาดจากสมาชิกภาพ อนุมาตราห้า อัตราค่าบำรุง อนุมาตราหก ข้อกำหนดเกี่ยวกับคณะกรรมการของสมาคม ได้แก่จำนวนกรรมการ การตั้งกรรมการ วาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการ การพ้นจากตำแหน่งของกรรมการ และการประชุมของคณะกรรมการ อนุมาตราเจ็ด ข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดการสมาคม การบัญชี และทรัพย์สินของสมาคม อนุมาตราแปด ข้อกำหนดเกี่ยวกับการประชุมใหญ่